ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
แจ็คพอตนะครับ วันนี้มาแล้วก็ ฝนตก เดี๋ยวดูกันครับว่าจะเป็นยังไง น้ำจะใสไหมนะครับ จะพอเล่นได้ดำได้หรือเปล่า หรือว่าจะตกได้อย่างเดียวนะครับ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot นะจ๊ะ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลงเลนะครับ ลงทะเลลงกลางอ่างกันไปตกปลาตกหมึกนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง ส่วนเสบียงนะไม่ต้องพูดถึงเพียบครับ เสบียงแบบว่า ไปกินแล้วนอนอ่ะ ดูนะครับ อันนี้คือสมาชิกแก๊งเรา ก็จะมีแม่นะครับ แม่นำทีมด้วยนมหวาน นี่เพียบครับของกิน ไปเดี๋ยวลุยลำนี้นะครับ ที่เราจะไปลงกัน ตอนนี้เราก็ลงเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่ อันนี้หายหน้าหายตาไปนาน เกือบจะไม่ได้มาแล้วนะครับ ติดลมติดพายุ อันนี้เสบียงเรานะครับ เยอะมาก ไปลุยนะครับ นี่จะเป็นลอกนะครับที่มีอยู่ อันนี้เอาคันเหยื่อปลอม ที่ใช้อยู่นะครับมาด้วยนะครับ ลองดู นี่นะครับ เราก็ออกมาได้กันสักพักละ เดี๋ยวคืนนี้อยู่บนเรือนะครับ แล้วก็กลับเช้า ก็จะดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เคยแต่นั่งเรือเล็กนะครับ แล้วไปตกกัน2คนกับเพื่อน ที่เสม็ดนะ ก็ตอนนั้นก็นานแล้วครับ ห่างหายจากทะเลไปนานมาก เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองมาดูกันคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงก็ขอให้มันมาแล้วกันนะครับ ก็แน่นๆหน่อยนั่นน้อง
မောင်မယ်ရှိ
นี่ครับ ดูไปช็อปกันมา อะไรนักหนาก็ไม่รู้ จะมาตกปลาหรือว่ามาเปิดร้านอาหารก็ไม่รู้
广告要กาแฟ
เนี่ยอันนั้นคือกระบอก
กล้วย กาแฟ
นี่ครับอันนี้หมดไปหนึ่งอย่างแล้ว อันนี้หอยแครง หอยตะแคง
เอาไม่มีใครกินแล้วเหรอ
เดี๋ยวเรากินอันอื่นต่อ ตอนนี้นะครับ เราก็ทิ้งสมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนทิ้งก็อยากจะถ่ายนะครับ ถ่ายไม่ทัน <laughs> เพราะว่ามัวแต่กินนะครับ ไม่กินไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเมาเรือ เอาให้ท้องอิ่มไว้ก่อน แล้วก็ ลอยเท้งเต้งอยู่กลางทางเรือแล้วนะครับ ก็ติดไฟกันตอนนี้เริ่มประกอบชุดนะครับ
หาเงินเผื่อด้วยนะ
ก็จะมีตกหมึกกันนะครับ แล้วหย่อนปลาไปด้วยว่าเดี๋ยวก็ดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคืนนี้แต่ที่แน่ๆเนี่ย ก่อนที่ปลาจะกินเบ็ดหรือหมึกจะกินนะ คนหวดกันซะท้องกลางแล้ว
ชเยกัน
เดี๋ยวรอดูนะครับ จะลุยแล้วนะครับ ลึกปล่อย อันนี้ปล่อยถึงหน้าดินเลยใช่ไหมพี่
โอเค จ้าโอเคเด้อบ๊ายบาย
อันเนี้ย
มีข้าวเหนียว
อย่าตกหมึกดิ
ตก
มีปลาอยู่นะ
แต่เธอถ่ายรูป
พอก่อนก็ได้นะ นี่
เฮ้ย
กล้าเอาอุ้ย
ไอ้เหี้ย
เอามุมนะ ให้มันยุ่งเนี่ยเอา
อ่ะถ่ายรูป
นี่นะครับ ดู หมุนติ้ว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 ลงไปลึกมากนะครับ ไหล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  เอาให้ถึงหน้าดินเลยนะ โอเคเสร็จแล้ว
เฮ้ย
แล้ว
โอ้โหตัวมันเริ่มเลย นั่น ตัวมันเริ่มเลย เฮ้ยน่า
นี่มาแล้ว
เฮ้ยดีได้ปลาหมึกแล้วเนี่ย เนี่ยสายา สายาเดี๋ยวดูนี่เฮ้ยหมึกสด เฮ้ย
มาอีกตัวแล้ว
ใช่ได้
ได้อีกแล้วครับ
ตกก็เดิน
เอาไปใส่เบ็ดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเล่นปลากันแล้วครับ
เชื่อเถอะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว นี่อีกตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย
โอ้แสงสวยมากเลยแสงลงมา
แสงสวยแล้วคนสวย
แผ่พระ
ให้พูดใหม่แสงสวยแล้วคนสวย
แสง
คน
คนนะอ้วน
สับปะรด
ดูถ้าอีอ้วนหมุน แฟนไม่มีเพราะว่าไม่มีใครจีบ
อะไร
กลัวเขากลัวต้องเลี้ยงข้าวเยอะกินเก่ง เขาบอกว่า
ใครบอกว่ามีคนชอบมี
มีแต่ทอมชอบเหรอ
เขาบอกว่าหนูห้าว ตรงไหน เขาบอกว่าทรงเหมือนชอบผู้หญิง
ตอนนี้ก็โยกไปเรื่อยๆนะครับ
โอเคเด็กใหม่ที่เข้ามาเขาบอกว่าทรงเหมือนชอบผู้หญิงเลยเขาบอกว่าหนูห้าว ห้าวที่ไหน ห้าว จริงๆหนูไม่ได้ตกปอมปอมหนูไม่ได้ตกตกปอม
หรือไม่โตจีจีจาจาหรือจะได้ยังไงอ้วง
ถ้าตกจริงๆไม่ได้ตก
นี่มาอีกแล้ว ตัวใสๆเลยนี่แมว
ปลาหมึกใสใส
ทำไมขยันโยกกันน่ะ
ที่ออกอยู่เนี่ย
โดนแล้วเจียอุ้ยโอ้สวยนะน่ะ โอ้สวยนะน่ะ
<laughs> ใส่
ใคร โอ้สวยนะน่ะ
เดี๋ยวดิ
พ่นอีกพ่นอีกพ่นอีก
เอาไปใกล้ใจ
พ่นอีกพ่นอีก
อะไร
สวยนะน่ะ
อย่าเยอะนะ
ว้า วได้อีกแล้วนะคะ
โอ้ยสับปะ
สดใสมาก ใส
ฟังไม่ออกเลย
ว้าว เดี๋ยวเราเอาไปให้คน Maesot กินกันนะคะหมึกกะลาน
มาถึงหรอก Maesot
ทำไมล่ะคะ
คงจะหมดที่นี่แหละ
ฟีดค่ะฟีด
แต่อยู่ข้างล่าง
ระวังสีมัน
กลัว
เลยพอ
เบา
อะไร
ถูกนะ
ตัวเบลอเบล่ากลัวหมึกอะ ได้แล้วนี่นะหมึก
มันพ่นน้ำใส่หัวมันไม่ท
ไม่ได้ น้ำเค็มมันเข้าตามันก็แสบ
โอ้ตัวยังก็ยักษ์ ได้ไหมถ่ายยัง
ไปแล้ว
นี่ดูนี่ อุ้ยหนวดเดียวด้วย วาย
ไอ้ ใหญ่นะเนี่ย
โอ้โห มาอีกแล้วนะเจ๊
ำกินหมดมาเหรอ
ใช่ใช่ นี่ลองดูในคลังที่ว่ามีกี่ตัวแล้ว ตอนนี้แม่อยากจะเล่นบ้างแล้วนะครับ นี่คือเหยื่อที่เราใช้กับน้ำลึกนะครับสำหรับออกเรือ
หนูควรว่าให้ไปกัดอะไร
นี่นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คมนะครับ น้องๆหนูๆท่านไหนนะครับ ที่จะมาตกเนี่ยผู้ปกครองนะครับ ดูด้วยนะครับ มันทิ่มมือผมไปแล้วนะครับ
อย่า
<laughs> ตั้งแต่ตอนซื้อมานะครับก็มีแต่นี่เป็นของที่เรือนะครับ
แอบจะลง
ตอนเลือกมานะครับ ย้ายของก็นี่นะครับ ส่วนรอกที่ใช้ก็จะเป็นเบสนะครับ เอามาเป็นคันตีเหยื่อปลอมชุดคาดีฟนะครับของผม นี่ชุดที่อัดชะโดนะครับ เวลาใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เรากด free spool ไปเลย แล้วก็ปล่อยมันลงไป นี่นะครับ นี่นะเหยื่ออยู่นี่นะ แล้วก็ปล่อยไปเลยครับ มันก็จะไหล นี่ครับ ดูนะครับ จะไหลลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงหน้าดิน ยังไม่หยุดนะครับ ยังคง ลงแบบต่อเนื่อง โอเค อยู่แล้วนะครับ อยู่แล้วผมทำไงผมก็โยกครับ โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกนะครับ นี่ฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะ เปลี่ยนมือก่อน นี่นะครับ เหมือนเดินหนอนเลยนะ แล้วก็กด free spool ไว้นะครับ นี่นะ ว่าเพราะว่าน้ำเนี่ยข้างบนนะครับ มันจะพัดไปซ้าย แต่ข้างล่างเนี่ย มันจะพัดมาขวานะครับ ข้างล่าง น้ำจะพัดไปขวานะครับ เราก็ โยกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอการใช้เบสเนี่ยมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งเช็คระดับหน้าดินได้ก็คือ ถ้ารู้สึกว่ามันลอยๆลองเรากดปล่อยนิ้วนะครับ ปล่อยปุ๊บมันก็จะไหลลง มันก็จะอยู่ระดับหน้าดินนะครับ อันนี้คือเราหาลูกเบ็ดกันก่อน เดี๋ยวเราจะไปตกปลากันนะครับ วันนี้เป็นหมายหมึก นี่นะครับ
ไม่กินไม่กินกันกัดไอโยเนี่ย ปลากัดไอโย
อะไรไอ้สาก
เหยื่อมีให้กินไม่กิน
ไอ้สากเข้าเหรอ
กินไอโยเล่น
<laughs> อันนี้เป็นผลงานที่เราได้มานะครับ แล้วก็ตอนนี้หมึกตายเพราะว่ามันกินกันเอง โอ้ไอ้นั่นใหญ่
ครับ นี่ได้
นี่
ตอนตัวที่สอง ตัวแรกก็ตัวนี้ ตัวที่สอง
โอ้เบ้
ตัวที่สาม ก็เป็นหมึกกล้วย กระสือ
โอ้กระเด็นตายเลยนะ
อ๋อ ครับอ๋อนั่นหมึกกระดอง อันนี้กล้วย
อันไหนกระดอง
อันเนี้ ยหมึกกล้วยอันเนี้ยหมึกหอม
อ๋อหมึกหอมตัวใส
ส่วนอันเนี้ยทาโกะกระสืออะไร
ๆอันนี้จะเป็นเหมือนไอ้นี่นะครับ ไอ้ ใครที่ดู Pirates of Caribbean อ่ะ ไอ้ตัวหนึบๆอ่ะกัปตันอ่ะ
กัปตันอเมริกา
ไอ้นี่เลยเนี่ยไอ้กัปตันหมึก
แจ็คแปโร่แจ็คแปโร่
มาแล้วนะครับ ฝนตกๆมาแล้ว ก่อนฝนจะตกหายไปช่วงหนึ่งครับนี่ น้ำกระจายนะครับเนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
นกพ่นน้ำ
นี่เสือพ่นน้ำครับ
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันหมึกพ่นน้ำ
เออ แต่ไม่ได้
นี่นะครับปูม้าลอยมานะครับ เสร็จครับเนี่ย ได้3ตัวแล้วปูม้า แล้วก็มีเต็กเล้งเข้ามานะครับ
กำลังล่าเต็กเลย
กำลังจะเอาเต็กเล้งแล้วตอนนี้หมึกเอาไม่ได้น้ำแรงนะครับ นี่ มาดูกันเราตักปูกันสดๆโอ้ยไปนู่นแล้ว นี่ตักแล้ว นี่นะไอ้นี่ตัวใหญ่หน่อย โอ้ย
ว่าเรานั่งช้อนปูเล่นอยู่เหนือ
ปูกำลังมาตอนนี้ปูกำลังมาชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาหมึกนะครับไปทำ กินสดกัน ซาชิมิ
ไปเลยครับ
นี่นะครับเป็น ยังดิ้นอยู่เลยนะครับหนวด นี่ครับหลังจากที่ตกตั้งนานนะครับแล้วปลา ไม่ได้หมึกนะครับ มีรอยปลากัดอยู่นะครับนี่ครับ เห็นชัดเลยนี่นะครับ มีปลาเล่นงานนะครับข้างล่างมีปลากวนอยู่ก็ว่าทำไมไม่ได้สักทีนะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มมาแล้วลุยกันต่อครับหาเหยื่อ เห็นชัดไหม นี่ ตัวใหญ่นะครับนี่ ยาวเป็นศอก <laughs> โอ้โห ฉีดน้ำอีกแล้ว แจมโอ้โห แจมเลยแจมเลยไหนเทสสิ อันนี้ สดๆเลยนะครับ ของใหม่สดๆน้ำจิ้มก็ใหม่ เป็นไง
หนึบอ่ะ
กินผักตามอ่ะเลย
ฮะ
กินผักตามอ่ะ
นี่นะครับ
หนึบมากอ่ะ
แล้วก็มีวาซาบิด้วย เดี๋ยวจัด
ขอวาซาบิ
ไม่เนี่ยติดใจติดใจติดใจ โอ้โห นี่ครับ เป็นวาซาบิเล่มนี้แล้ว
แม่ถ้าจะหลับเพลิน
นี่ครับ โอ้โห สดจริงๆครับหนวดยังหนึบอยู่เลย โอ้ยตัวตก อือหือ กรอบมากครับ หวานหวานเจี๊ยบเลย หนวดติดเหงือกแล้ว หนวดติดเหงือกครับ ยังเหนียวอยู่เลย ล็อกไว้แน่นเลยนะ สดกว่านี้ก็ลงไปกินในน้ำแล้วครับ เดี๋ยวลองวาซาบิบ้างว่าจะเป็นยังไง นี่ครับวาซาบิ
อร่อยเลยอะ
เนี่ย อือหือ
อร่อยไหม
หนึบ ได้ใจก็คือจะมีรสชาติเค็มจากน้ำทะเลหน่อยนึง
หวาน
คาวไม่มี นี่หลานสาวว่ากลัวมันจะคาวนะครับ ชิ้นแรกประเดิมเข้าไปชิ้นต่อไปหมดถ้วยครับ แซ่บ เป็นไงคาวไหมไม่คาว อร่อย กรอบๆกรุบๆหนวดยังติดเพดานปากอยู่เลยนะครับสามารถที่จะล็อกติดได้อยู่เลยเนี่ย
อร่อยอ่ะ
นี่ครับ
อันนี้หนวดใช่ไหมไม่ใช่
นี่
หนวด
เราก็ตกหมึกกันพอได้เหยื่อนะครับพอได้กินแล้วแล้วเดี๋ยวตอนนี้นะครับกำลังจะย้ายหมาย ไปตกปลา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 นี่ครับ ปิดไฟสีเขียวแล้วนะครับตอนนี้ก็มีไฟตรงนี้แล้วก็กำลังถอนสมอ จะเข้าหมายกันละเดี๋ยวเราไปลุ้นปลากันต่อ คลิปนี้ยาวไปยาวไปนะเชีย ย้ายครับย้ายหมายกำลังถอนสมอนะครับ ตอนนี้เราก็ย้ายหมายกันมานะครับใกล้จะถึงจุดที่จะทิ้งสมอแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งที่เรามานะครับพัทยา ตอนนี้กำลังเข้า จุดนะครับลุ้น ปลา คืนนี้ไม่ต้องหลับต้องนอนกันนะ เข้าเบ็ด ถ้านอนก็นอนนี่แหละครับ นอนแค่นี่แหละ ตอนไปตกหน้าดินเข้าป่ายังโหดกว่านี้อีกนะ อันนี้ยุงไม่มีนะครับยุงทะเลไม่มี ถ้าทะเลมันเพาะพันธุ์ยุงได้ก็คงจะเครียดอะ น้ำเยอะขนาดนี้ยุงน่าจะแย่น่าดู ใช่ไหมน่ะ
ครับ
ครับ เป็นทอมเหรอครับ
ครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ
ได้เอเลี่ยนมานะครับ ได้เอเลี่ยนมันตัวเบลเลอร์เลย
ปลาไหลปลาไหล
ใหญ่มากครับ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน ปลาดีๆก็ไม่กินนะ กินปลาอะไรก็ไม่รู้
นี่ครับได้หนึ่งตัวนะครับด้านหลังเรือท้ายเรือนะครับ ไซส์ก็ โอเคอยู่นะ นี่ครับปลาสาก
ย้อนลงหน่อยพี่ อย่าเบ็ดลงนิดนึง ให้เหยื่อมันหน่อย
ไอสากนะฮะ หลังจากที่
รอมานาน
เบ็ดขาดไปหลายที่
แล้วมันก็โดน
แล้วก็โดนจนได้ นี่ครับปูม้าลอยตามน้ำมา ตัวเบลเลอร์เลย
ไซส์นี้ซื้อกินมากี่บาทด้วยบอกเขาไปด้วย
ไม่รู้ เมียชอบเราเนาะ สรุปผลงานเมื่อคืนนะครับเมื่อเช้าไม่กล้าสรุป นี่นะครับ มีด้วย
อันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
เนี่ยปลาสาก
แมวมาหา
มีปลานี่ตัว อันนี้จะเป็นหมึกทั้งหมดนะครับ มีหมึกศอกแล้วก็ พวกนี้น่าจะซาชิมิได้อยู่นะครับยังสดอยู่นะ อย่าโดนเดี๋ยวโดนแน่
มันไม่เอาเลยหัวเยอะจำเป็นเลย
นี่เอาไปลูกสาว นี่ปลาอะไรเหรอ
มาถ่าย ปลารวม โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ด้วยนะเจ้า เช้านี้เราก็จะกลับ บ้านกันแล้วนะครับนี่นะครับ ก็จะตีเล่นอีกสักหน่อยตอนนี้อยู่บนเรือ นะครับรอที่จะออกนะครับ 7:30 ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับตอนนี้มาป่วนทะเลกำลังจะกลับไปบ้านนะครับแต่คงไม่ถึงบ้านหรอกเพราะว่าเดี๋ยวจะไปแวะบึงฉวากก่อน <laughs> งวดนี้นะครับออกมาแล้วเอาให้คุ้มครับเอาให้ยาว เดี๋ยวลองตีปลาสีขนดูนะครับว่าจะกัดไหมนะครับปลาเล็กๆโดยใช้นี่นะครับ เดี๋ยวลองดูครับตีเล่นๆหน่อย